ครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับช่วงนี้ก็ ยังทำ รถเหมือนเดิมนะครับผมก็ ทำทั้งรถเดิมงานซ่อมบำรุงหลายคนถามว่างานซ่อมบำรุงรับไหมก็รับนะครับผมตอนนี้กำลังจะ ทำรถแข่งอยู่นะครับมีสปอนเซอร์เข้ามานะครับผมก็ซุ่มทำรถแข่งอยู่อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ก็กลับมาทำอะไรนะครับเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ อะไรก็สั่งได้นะครับผมรถเดิมงานเครื่อง งานชุดงานชิ้นนะครับผมงานซ่อมบำรุงก็ส่งมาได้นะครับยังรับเหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือนี่ผมทำร้านใหม่แล้วนะครับ ผมต่อหลังคาขึ้นไปนะครับผมนี่ ทำเองด้วยครับผมก็ตอนแรกรถลูกค้ามาจอดแล้วมันตากแดดตากฝนนะครับผมตอนนี้ก็กันแดดกันฝนได้แล้วครับข้างหน้าก็ขยายอีกนิดนึงนะครับผม ขยายอีกหน่อยนึงนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Honda Scoopy i นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นรถเดิมนะครับไม่ได้แต่งไม่ได้โมแต่อย่างใด นะครับเดิมๆนะครับชุดข้างชุดชามยังไม่ได้เลยหรือเสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับผม
วาวซิ่งครับ
โอ้โห นี่ครับผมรถเดิมๆเลยนะครับผมรื้อออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย นะครับผมอันนี้คือนะครับ วาล์วนะครับคดหมดเลยนะครับผมแล้วก็ไหน มีเศษอะไรออกมาด้วยครับโอ้โหเศษแบบนี้ครับ น่าจะเป็นเศษลูกสูบนะครับผมวาล์วพังหมดเลยหัวเทียนเละ นะครับแล้วก็เศษลูกสูบนะครับอย่างนี้เสื้อสูบเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันครับอันนี้รถเดิมๆนะครับ ต้องขับขนาดไหนอะครับถึงจะเป็นได้อย่างนี้นะครับผม อ่ะหรือชักเสื้อสูบมาดูก่อนนะครับ โอ้โห อันนี้ลูกสูบไม่มีนะครับรถคันนี้รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ ลูกสูบไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอ้ลูกสูบไม่มีครับผมนี่ครับมีแต่ก้านสูบกับก้อนอะไรไม่รู้ครับไหนชักเสื้อสูบมาดู โอ้โหคันนี้ขับจัดมากเลยครับผมเป็นไงบ้างครับ
ร่วงไปแล้วครับ
ไหนครับอ้าวเหลือแต่ก้านกับสลักโอ้โหก้านก็คดครับ นี่ครับก้านงอหมดเลยครับเจ้าของเร่งเอาด้วยครับวันเดียวเสร็จไหมครับบอกว่า อย่างนี้นะครับวันเดียวน่าจะไม่เสร็จนะครับขอเป็น2 วันแล้วกันครับ ลูกค้าขับโหดมันโกรธใครมาครับผมนี่ครับก้านงอเลยนะครับ
ปอก
กล้องไม่ได้เอียงนะครับก้านงอจริงๆนะครับผม
ต้องไอ้นี่
อันนี้รื้อถ่ายวิดีโอนะครับให้ลูกค้าดูก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะว่าผมขี่มาอยู่ดีก็ดับสตาร์ทไม่ติดพังขนาดนี้เลยเหรอพี่ผมก็เลยถ่ายให้ดูก่อน นะครับผมยังไม่ได้รื้อยังไม่ได้แกะเครื่องเลย
คุณนะ
นะครับผมนี่ครับ
เสื้ อน่าจะต้องข้ามไซส์เลย
ขี่มาครับอยู่ดีๆก็ดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับไม่มีอาการอะไรเลยนะครับดูลูกสูบก่อนนะครับ โอ้โหนี่แน่ใจว่าลูกสูบครับคนรื้อ
เหมือนก้อน
นี่มันเหล็กไหลหรือเปล่าครับโอ้ยมีแหวนเหล็กอยู่ข้างในจริงด้วย
ใครนะดูดี
นะครับผมนี่ครับมีแหวนอยู่ข้างในนะครับลูกสูบนะครับทั้งลูกเหลืออยู่แค่นี้นะครับคันนี้ขับ
เสื้อตีไซส์แดงไม่ได้อะ
นะครับฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมคันแรกเลยตั้งแต่ทำรถมานะครับที่มึงเจออาการนี้นะครับรถเดิมนะครับเน้นย้ำรถเดิมนะครับ ลูกเดิมวาล์วเดิมแคมเดิมอ่ะเอาเสื้อสูบออกมาครับ ก็ ปลอกสูบเสียหายไหมครับ
ไม่เหลือครับ
โอ้โหนี่ครับ วิ่งแน่นอนครับจากลูกสูบใหญ่ๆนะครับวิ่งเหลือเท่านิ้วโป้งนะครับผมนี่ครับลูกสูบเหลือแค่นี้เอง นี่ถ้าเกิดเป็นรถที่ modify แล้วนะครับ 15,000 รอบกล่องเปิดนะครับหรือว่าจูนบางอะไรผมจะไม่ว่าเลยตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะครับผมนี่ครับลูกสูบเหลือแค่นี้จริงๆนะครับผม อันนี้ก็รื้อให้ดูก่อนเลยงานซ่อมบำรุงนะครับอาการนี้นะครับถ้าของใครเป็นแบบนี้แต่คงจะไม่มีใครหรอกครับที่ขับเป็นขนาดนี้ได้นะครับผม100 คนจะมีสักคนเดียวนะครับที่จะขับได้ขนาดนี้นะครับ ก็อาการแบบนี้เบื้องต้นเลยนะครับผม ต้องรื้อเครื่องยกเครื่องลงผ่าเครื่องนะครับผมเพื่อที่จะเปลี่ยน ด้านในนะครับก็คือข้อเหวี่ยงนะครับก้านสูบนะครับแล้วก็ลูกปืนก้าน ปั๊มน้ำมันน่าจะไปหมดครับถ้าวิ่งเป็นผงขนาดนี้นะครับ ก็ งบราคาซ่อมก็อยู่หลักพันนะครับแล้วแต่บางที่นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยอยู่แค่หลักพันเท่านั้นนะครับผม ก็ระยะเวลาในการทำนะครับก็จะนานหน่อยประมาณ2 วันเสร็จนะครับผม ถ้าทำชุดบนนี้ก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผมเพราะว่าที่ร้านนะครับ รื้อมานะครับทำอะไหล่ผลิตอะไหล่เองหมดเลยนะครับกลึงเองคว้านเองนะครับผมซื้อแต่ลูกสูบกับก้านสูบนะครับเพราะว่าตอนนี้ ยังผลิตไม่ได้นะครับลูกสูบกับก้านสูบนะครับผมเครื่องผลิตก็หลายสิบล้านอยู่นะครับมันไม่คุ้มครับซื้อเอาดีกว่านะครับลูกสูบ นะครับก็อย่างอื่นนะครับก็สามารถทำเองได้หมดเลยนะครับ อาการนี้นะครับเดี๋ยวยกเครื่องลง ผ่าเครื่อง นะครับผมก็งานคิวรถที่เหลือก็รอหน่อยนะครับเพราะว่าผ่าเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับผมเนี่ยครับ ก็รับซ่อมนะรับซ่อมด้วยรับผ่าด้วยนะครับข้างล่างอีกหลายคันเลยนะครับ งานเครื่องนะครับงานอะไหล่รับ modify หมดเลยนะครับ ก็อาการนี้ถือว่าหนักอยู่นะครับเท่าที่เคยเจอมานะครับ คันนี้แหละเยอะสุดแล้วนะครับที่รถเดิมๆแล้วเสียนะครับผมเสียเยอะมากๆเลยนะครับอาการนี้